มารมาเพื่อลักฆ่าทำลายเสีย แต่พระเยซูมาเพื่อให้ชีวิต และให้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ พี่น้องสังเกตไหมคะว่าก่อนที่มารซาตานจะฆ่าและทำลายนะคะสิ่งแรกที่มันทำก็คือมันลักนะคะมันขโมยก่อน แล้ว พระวจนะได้พูดถึงนะคะสิ่งที่มารซาตานขโมยก็คือมันขโมยพระวจนะของพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านพระวจนะของพระเจ้านะคะ เราจะต้องอ่านแล้วใคร่ครวญนะคะให้ถ้อยคำเหล่านั้นให้ความหมายนั้นอยู่ลึกในจิตวิญญาณของเรานะคะเพราะว่า ถ้าเกิดเราอ่านพระวจนะเหมือนที่เราเคยอ่านหนังสือสวดมนต์พี่น้องจะไม่ได้อะไรเลยนะคะหมายความว่าถ้าเราอ่านแล้วเราท่องเหมือนนกแก้วนกขุนทอง ความหมายเหล่านั้นมันจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะคะเป็นเหมือนแค่การท่องจำซึ่งเราไม่ได้เข้าใจอะไรเลยนะคะแล้วก็มารซาตานก็พยายามทำสิ่งนี้คือเมื่อเราอ่านมันไม่อยากให้เราใส่ใจพระวจนะของพระเจ้ามันไม่อยากให้เราใคร่ครวญมันไม่อยากให้เรามีเวลาอ่านพระวจนะของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายครั้งเราจะแบบใช้เวลาวุ่นวายอยู่กับ Facebook กับ Line หรือ Netflix นะคะดูหนังแต่ลืมพระวจนะของพระเจ้าซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญในชีวิตของเราพระเยซูบอกว่าเราจะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวก็หาไม่ได้นะคะเราจะต้องดำรงชีวิตโดยพระวจนะที่มาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้านะคะนี่คือสิ่งจำเป็นที่ทำให้ชีวิตของเราเติบโตแล้วก็เกิดผลนะคะไม่ใช่การดูหนังไม่ใช่การรีแลกซ์ ไม่ใช่การเช็ค Facebook นะคะเพราะฉะนั้น เรารู้ว่ามารซาตานนั้นพยายามที่จะทำให้เรานั้นถูกเบี่ยงเบนความสนใจและไม่ใส่ใจต่อพระวจนะของพระเจ้าดังนั้นนะคะเพราะว่าเมื่อมันขโมยเมื่อมันสามารถลักพระวจนะของพระเจ้าไปจากชีวิตของเราได้นะคะมันก็จะทำให้เราถูกฆ่าได้ง่ายแล้วก็ถูกทำลายได้ง่ายพระวจนะของพระเจ้าอีกอันหนึ่งบอกว่า ผู้คนของเราถูกทำลายเพราะว่าความไม่รู้นะคะความไม่รู้นั้นคือการไม่รู้พระวจนะของพระเจ้าทำให้ถูกทำลายโดยง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องใคร่ครวญนะคะใคร่ครวญเราไม่จำเป็นต้องแบบท่องได้แบบ 100% เป๊ะแต่เมื่อเราเข้าใจความหมายนะคะความหมายนั้นจะอยู่ในชีวิตของเราตลอดไปและเมื่อเราเจอสถานการณ์อะไรนะคะเสียงของพระเจ้า แล้วถ้อยคำเหล่านั้นน่ะมันจะขึ้นมาในความคิดในจิตวิญญาณของเรานะคะเป็นตะเกียงที่นำย่างเท้าของเราออกจากความมืดนะคะเพราะฉะนั้นมารซาตานรู้ถึงความสำคัญของพระวจนะนะคะเหมือนตอนที่พระเย ซูตอบโต้กับมารโดยพระวจนะของพระเจ้านะคะแล้วมันก็หนีพระองค์ไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องไม่อยากให้มารซาตานมาฆ่าและทำลายเราได้พี่น้องต้องเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าและสามารถที่จะหยิบยกขึ้นมาได้ในทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราแล้วพี่น้องจะพบกับชัยชนะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะ พี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพร ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะ แล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่า สามารถที่จะกดดูได้จากเพลย์ลิสต์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ ให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการ และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้า ขอบคุณค่ะ